เอ็นดึงๆ ปากน้ำครับ ไข่หลัง ใส่หลายเลย เอาจัดการ โอ้ย ใส่ 30 กีบพร้อม ไปเลย เนี่ย กีบ เอาอันนี้คันนา คันแทนา นี่ เป็นเนื้อติดมันเนาะครับเนาะ ติดมันมาเลย คักโพดแล้วนี่ เนื้อติดมันนี่ ติดมันงามๆ ครับ ตับครับบัดทีนี้ สดๆ หวานๆ เลยล่ะนี่ ตับหวาน ตับหวาน ตอนแต่ละตอนนี่สะใจดีอีหลี เพิ่มความเข้มข้นครับ ใส่เลือดลงไปนำ น้ำตกแบบแดงๆ เลยล่ะนี่ ตามด้วยบีครับ บีแท้ ขมๆ เขียวปื้อเลยครับบีนี่ เหลืองเออเฮอนี่ ของแท้เลยเหลืองๆ นี่ เอา สะใจสายขม ต้นหอมผักชีโพะลงไป ตามด้วยน้ำต้มนะครับเนาะ เดือดๆ ฟดๆ นี่ หาดลงไปครับ หาดลงไป สะดุ้งสะดุ้งตั๊ว นี่ ซุมนี้ไปต้มมานำ คักเลย คักเลย นี่ครับ น้ำต้องฟดต้องเดือดคักอีหลีครับ นี่ เนื้อเฮาก็ยังแบบเหิมๆ นะครับเนาะ แต่ว่าเลือดเฮาคนไปคนมาเริ่มสุกแล้ว เนื้อเฮาก็ยังเหิมๆ อยู่นี่ครับ ดึงๆ อยู่นี่ ทีเด็ด ทีเด็ดเลย ซดนี่ก็สิข้นดีครับอยู่นี่ นี่ครับ ว้า โอ้ ขม <laughs> ขมลิ่วเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็แจ่วขมครับ แจ่วเพี้ยผสมดี พริกผงข้าวคั่วมา เหนียวตัวตัวเลย เข้มข้นเลยล่ะแจ่วนี่ก็ได้ เอา จัดเต็มลงมันจะค่ำกันนะ นี่ละ เอาบอกมันสะดุ้งสะดุ้งนี่ละ นี่ น้ำตก น้ำตกครับ ย่างได้ครับ บอกเลย เนื้อนี่หวานฉ่ำ เด็ดครับ ลองมึงตับ ตับนี่ก็ยังชมพูชมพู ลองเจาะเบิ่ง นี่ครับ ข้างในเป็นสีชมพูอยู่ เนี่ย ข้างในนี่ฉ่ำพอดีเลยครับ แบบนี้แหละ สุดจัดเลย ลมน้ำจักหน่อย อื้อหือ แซ่บคัก มีทั้งความกรอบ ความนุ่ม ความเด้ง ความหวาน นำกัน แต่ก็ยังยืนยันคำเก่า น้ำต้มขมอีหลี <laughs> อย่างใดอะ บีห่อน้อยๆ ทรงพลังขนาด ลองดูครับ อันนี้เป็นตะกรุบกรอบดีเลย คะน้า คะน้า อื้อหือ กรอบเลยครับ ปุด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 เลย นี่ครับ ใส่เปื่อยๆ นี่ ใส่กับตับหวานๆ เลยนี่ ตับรู้สึกว่าสิหลายตอนอยู่ เอาได้เนื้อพร้อม เอา มันบ่คัก เอา เบิ่งความดึงดังมันโลดครับนี่ โคตรได้เลย เอา เดี๋ยวท่านผู้ชมเลยครับ คำนี้ จัดเต็ม ลุย อื้อหือ ได้การคัก สุดยอดเลย หัวหอมนำลงไป เอา คำเขาปั้นใหญ่ๆ นี่ ใบแจ่วบากันนะ จุ่มฟืด ให้มันไหลมานะคำเขาเนี่ย ขมๆ เผ็ดๆ นำ อื้อหือ อุ้ย มีแต่แนวขมๆ ไป สายขมเฮาหยุดแค่นี้บ่ได้ครับ ตอกย้ำความขมอีกกันนะ โอ้ ตับนี่พอดี พอดีคักเด้อ บ่ดิบเกิน บ่สุกเกิน พอดีหวานคักพี่น้อง บ่แดง แต่ว่ายังเป็นชมพูชมพูอยู่ข้างใน เอา แห้งๆ นี่บ่เอาน้ำมานำดิคำนี่ เนี่ย ผู้ขายสดแจ่ว เอามันถึงไปเลย แจ่วนี่ก็เขียวเหยาเหยาดีดี บอกยี่ห้อดีดี <laughs> อื้อหือ โอ้ ขึ้นตาเลย ขมคัก ขมคัก สุดทุกคำครับ สำหรับร้านเนื้อร้านนี้นะครับ ร้านเนื้อร้านนี้อยู่ในตลาดโรงเป็ดครับผม ตลาดโรงเป็ดนี่สิอยู่ซอยวัดหลวงพ่อโต ซอยวัดหลวงพ่อโต อยู่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับผม เพิ่นขายยามมื้อแลงครับ แลงๆ ช่วง 4 โมงแลงเป็นต้นไป นี่แหละครับ พวกเนื้อต้มที่เราเห็นในคลิปนี่ก็ขีดละ 40 บาทครับผม มักตอนใดคีบใส่สั่งเลย เพิ่นหั่นให้พร้อม ซุมเนื้อลาบเนื้อก้อยต่างๆ นี่ก็ 250 ครับ โลละ 250 ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแซ่บๆ เด็ดๆ อีกคลิปหนึ่งครับผม ก็ขออำลาพาจากฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม มาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ คลิปนี้ไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ